แล้ววิทย์มานี่
อ่ามาครับสวัสดีครับสองหากินวันวันเฮา มื้อนี้ก็ มาครับมาหาพี่ภูครับผม พอดีเพิ่นว่ามีหมายเด็ดครับ พอดีเลิกงานมาแถวนี้พอดีเลยครับ นี่ครับผมเบิ่งบอครับเบิ่งเบิ่ง ปลาขึ้น ไปวันนี้ครับเฮา สิมาสาปลาครับพอดีเอาไปกินแรงพอดีเลยนั่นบอนุซา ไปไปลุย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 เอาจังไดต่อนี่
เนี่ยสาวหนึ่งก่อน
พูดครับปลา ขึ้นเรื่อยอยู่ครับเบิ่งเบิ่ง โอเคครับไปเดี๋ยวเดี๋ยวบันเดี๋ยวไปเบิ่งแนวมันก่อนครับว่าจะไปได มาครับผมอันนี้พี่น้องเอ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มสาแล้วครับผม <laughs> ตักสี่ห้าบาทบกลงใหญ่ บกลงหลายแล้วครับผม มันสาหน่อยๆนึงครับ นะครับอันนี้เริ่มละใกล้ที่แห้งแล้วครับ เฮ้ยเอาไหมไหมดีครับตั้งพี่ คุณครับผมแห้งแล้วแห้งแล้วพี่น้องเลยแห้งแล้วที่จะเก็บแล้วครับ โอ้หุ่นหุ่นเอาแล้วครับ เอาแล้วครับ เป่งน้ำลงมาหน่อยมามาซะ ครับ นี่นี่ปลาเค็งอุ้ย โอ้ยเบิ่งก่อนนี่ ในขอนไม้เห็นเบิ่งดีๆ เอาครับมือนี้ปล่อยซองเสือครับทหารเสือ <laughs> ลุยเดียวเลยครับผมเอ้ยลุยเดียวครับ ปล่อยซองเสือลุยเลยครับมือนี้ ผมที่เป็นคนไทย เอ้าดูซาทางนี้มึงสิได้งมป่าอยู่ได้นี่
เดี๋ยวเพิ่งไปลุยไหม
งมมึงซาวดิมึงซาวก่อนซาวก่อนตรงนี้นี่น้ำมันแห้งแล้ว เออ ฝุ่นครับโดดดู โอ้ปลาข้อนี่ปลาข้อตัวไซส์แบบ ส้มๆเนาะ
อู้ปะที
ไปเออโซ่โซ่โซ่ อืมไปไปครับไปสาป่าโอ้คิดฮอดบ้านเฮาเด้ครับบัดนี้ <laughs> นี่นี่ซะซะปลาข้อนี่ซะ ไปครับโอ้ย
เฮ้ยหัวทันมัน
นั่นมัน แห้งแล้วแห้งแล้ว
นี่แล้วนี่
มาครับผมนี่แห้งแล้วครับผมมันก็เริ่มได้ปลามาแล้วครับ อู้นั่นนั่นนั่นบอลเบิ่งดูบอลเอาบอลเพราะอะไรหันเอาดูซะเอานี้ไปน้ำนี่คู่นี่ เบิ่งเอามาซอยเก็บน้ำ นี่มันพูดตรงนี้ตรงนี้ เห็นปะ นี่แม่งบอกว่านี่นี่นี่โดดแล้วโดดแล้ว นั่นโอ้ปลาคอใส่
เอามัน
พูดครับป่า นี่ใส่นี่ทางนี้เออ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ ขี้ตุ่ม เป็นยังไงเยอะดิ ขี้งมก็เลิกแล้วมันย่ำตอนซ้ามันคือป่าขึ้นนั้นอยู่ มันคือซ้าลงไปมันคือเงียบแท้ ไปครับเรื่อยๆครับเรื่อยๆ พอได้พอได้ต้มส้มอยู่นะบอล พอได้ต้มส้มอยู่ครับ ขัวลงลึกๆขัวลงลึกๆ
เกือบได้วันนี้
นี่ครับปลามันชิบืนขึ้นทึ่งทีนะปลา โอ้พี่ดาพี่ดาพี่ดาไปเอาไปเราไปเรานั่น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 เอาแม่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  เดี๋ยวนะ เอา มันลงไปได้ตัวหนึ่งเหมือนกันนี่ เอาละบ่ พี่ดามันอยู่ทึ่งทีนะ อีบ้านทางนี้บ้าน สาวลงเออสาวลงเลย ลูบไปเลยไหมลูบไปเป็นนั่นลูกดอก นี่วะอ่า ไปกัน เห็นมันขึ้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 นมาเรื่องนี้แหละ เฮ้ยเฮ้ยโอ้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 ยโอ้ย เอาใส่โลใส่โล บ่อน้อยๆครับแต่ครับอืมตรงมีคู่แล้วมันสวัสดีดี สุดยอดนะครับสุดยอดโอ้โหเหลืองเนี่ย แน่นอนแน่นอนเอาใส่ถังแล้วใส่คู่แล้วไว้ฮะ
ต้องดูดผู้ใดโทรมา
โอ้สุดยอดเอ้ยโอ้โหตัวอ้วนขนาดวะเฮ้ยลอยเอ้ยอีกตัวนึงอีกตัวนึง ปล่อย
มีคู่มีคู่
เอาใส่คู่เอาใส่คู่ไว้เออใส่คู่ไว้ก่อน ไอ้เตะเลยเตะวะเตะวะเตะวะ เอา เออเว้ยมันมีคู่ไหมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เด็ดคออีกแล้วครับโอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยแน่นอนแน่นอนบ่อเล็กบ่อเล็กๆครับบ่อเล็กๆ เอาดีดีเอาดีดี ใช่ครับ เต็มคาราเบล ไปครับผมเรียบร้อยครับบ่อน้อยๆแต่เต็มคาราเบลครับผม <laughs> นี่ครับผม ไปย้อนโอ้นี่ก็ได้อีกถังหนึ่งครับไปจะเข้าไปล้างกันครับผมไปเดี๋ยวไปสรุปกันว่าได้ปลาอะไรวันไหน ไปไปเอาเก็บของ ไปครับผม มาครับผมปล่อยไปลงคลองเลยพี่พี่ภูปล่อยลงบ่อพี่เลยเออตัวตัวมันไม่ใหญ่อ่ะ ปล่อยลงนั่นเลยครับเอา เอาตัวแต่พ่อไปกิน มาครับบ้านนี้ สรุปครับผม ปลาเข่งว่าขึ้นหลายๆนี่ไม่ได้มีแต่ปลาข้อเลยเนาะขึ้นเนาะ บ๊อบแบบแบบนี้เนาะหรือว่าเขาเก็บมันบ่ได้เหรอ มาครับสรุป <laughs> ปลาไม่ดี
นี่แหละครับ
นี่แหละครับผม
บ่อน้อยๆนึงได้หลายอยู่พอได้กินอยู่
นี่แหละครับผม โอ้ยพอได้ต้มส้มไปบ้านนี้พอได้แล้วแรงครับไปบ้านนี้เดี๋ยวไปเฮ็ดกินอยู่บ้านเนาะ ไปครับเดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านครับไปกลับบ้าน มาครับวันนี้ผ่านมาเห็นต้นมะขามครับเดี๋ยวเอาใบมะขามครับผม ต้มส้มครับพี่น้อง <coughs> ต้มปลาข้อใส่ใบมะขามอ่อนครับผม เออไอ้ครับกำลังเก็บครับเออนี่ไงซ่าทั้งนี้มีผมใบใบอ่อนนะ ไม่ใช่ เออนู่น นี่แหละมะขามนะเอามาหมักก็ไม่ใส่น้ำ ไปครับบ้านนี้ไปกลับบ้านครับบ้านนี้ <laughs> กลับมาฮอดบ้านแล้วครับ นี่ครับผม ปลาข้อใส่นี่ครับ ต้มส้มครับปลาคล้ายๆแบบปลาค้อนบ้านเฮาเนาะ ปลาค้อนให้นาแจให้นาครับโอ้ยมีแต่ตัวอ้วน นี่ครับผมตัวใหญ่ขังไว้เอ็ดมื่นครับผม กินซัมนี้กับพ่อกินแล้วครับมื้อนี้พอดีได้กับแก้มผมเลยครับต้มส้มครับผม ต้มส้มใส่มะขามครับ เฮ้ยอย่าตัดไม่ต้องตัด
ตัดเหรอ
เออเอาไปขี้ออกพ่อเอออย่างนั้นแหละแค่นั้นแหละ ไปครับผมวันนี้ เดี๋ยว เชฟบอลเพื่อนจัดการคั่วปลาก่อน มาครับบันนี้แล้วล่ะครับ มา
เป็นโตเป็นร่อนเลยครับ
โอ้ย
กัดคำเห็นคำอ่ะ
คิดฮอดอยู่บ้านเนาะ นี่นะครับ
ไปเข่งไปเข่ง
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วครับต้มใส่บะต้มใส่มะขามอ่อนเนาะ
แม่นมาครับอ่อน
อืมปลาข้อ โอ้ย สุดยอดสุดยอด หืมหอมเนาะ โอ้นี่แหละครับผมปลาค้อนบ้านเฮาครับว่าวันนั้นเนาะ พี่ยงปลาค้อนบ้านเฮาแหละไป
เบิ่งเบิ่งไข่เบิ่งไข่ ไข่
โอ้ สุดยอดไป ครับ มานี่ครับอันนี้ พี่จอบเลิกงานบ่ทันครับผมก็เลยมื้อนี้เลยพาเด็กน้อยไปลุย สองเสี่ยวสองสหายครับ นี่แหละครับผมโอ้
ว่าไงกู
นี่นะครับ กับแจวเอามาซ้อนมาไหม
กูเลยซ้อน
เอามามาพี่จอบมา เอาชิมมากันจักบ้านนะ
โอ้ย อย่านะ
นะครับอ
มันบืดีนะ
มเป็นเนื้อปลา
ไปสดหอนเย็นก่อนซ้ำพี่จอบว่า
เย็นก่อนครับเอ้ย
ตัก เดี๋ยวกัน
นี่ครับ
โอ้โห
บอกเลยมื้อนี้ไปน้ำบ่ทัน เลิกงานสามื้อนี้ เฮ้ยนี่แหละครับ
ได้การครับได้การ
ไอ้ชายครับ มาพี่ชายมาสิมึงจักบาทกันนะ โอ้ย
ก็ต้องให้เอิ่นวะ
โอ้แซ่บแท้วะ
ยังยังยัง
กินแต่มันมึนดิ
บ่แก่เฮ็ดแก้วนี่โซทอนน้ำแก้วผมว่า ป่าแร่ลงทุ่งอ่ะ
มันบอกของเศร้าเลยเลยของเศร้านะ
เฮ้ย สุดยอดครับอืมเนาะ
ของเศร้านะไม่ยิ่งนี่
เอานี่แหละครับผมอันนี้ก็ได้มากับทุกตัวกะ เฮ็ดกินครับผม พอดีได้กับแก้มที่เหลือก็เอาไว้กินกับข้าวครับ
มันยังบ่สุดนะมันต้องขาดของเศร้าก่อนมันยังจะเทะนะ
ยังบ่สุดนะ เอาฝากพี่คลิปหน่อยเอา
เอาคิดว่าอย่างไร
เอาเอาฝากที่ละ
เอาฝากแน่ปะ
ฝากกดไลค์ subscribe และติดตามเลยด้วยครับ
เอ้
ช่องหากินไปวันๆครับ
ย เอียงนะพี่ใจวานวานแหหาวด้วย
หวานเท้าแล้วก็หวานงม
วันนี้ โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่อย่างนะครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องน้อยๆของไทเฮาเนี่ยครับซอยเป็นกำลังใจให้พวกผมเนี่ยเนาะพี่จอบเนาะ
แม่นครับแม่น
พึ่งหาเทสครับผมอันใดบดีอันใด แบบ เป็นอย่างไรก็
บ่
อยาก
คอมเมนต์บอกได้
สุภาพบ่สุภาพก็จะว่ากันนะ
อยากได้ความคิดเห็นของผู้ติดตามผู้ชมนี่ไหม
ครับ ซอยเนี่ยเนาะซอยเนี่ยครับว่าชีตแบบใดรู้ทางแบบใดการตัดต่อผมก็ บ่ค่อย ตัดต่อเก่งปานใดครับผมก็บ่ฮู้เรื่องฮู้ราวปานใด ผู้ใด
อยากให้อยากได้คำแนะนำจากผู้ติดตามกับผู้ติดชมนี่ไหม
พอ อ่า ครับอ่าโอเคสครับคลิปนี้ก็สวัสดีครัับ
ครับสวัสดีคร บ